ดูครับ ช้างใหญ่ช้างใหญ่
อีตัวนี้กินตัวเดียวเอง ดูดิ ยังไงอะเราอะมา
เอามันมาเข้าอย่างนั้นนะ
เงยหน้า มันเป็นยังไง
อ่ะ ให้
มันไม่มีหนอนเหรอ
ไม่มีหรอกแผลแม่นอนร้อนมันก็กินหนาวมันก็กินลูก
เอาไหม นี่อร่อยมากเลยเหรอ
ไปมัดเลยลุงไม่เป็นไรเราของงานมันกินได้กินเลย
นี่
เอา
ให้
ขอโทษ
อาหารชมพู่
อย่าสิใจเย็น ใจเย็นสิ
ในถุงก็ไม่เอามาให้ล่ะ
อุ๊ยเอาฟันออกมาทำไม
เอามา
เดี๋ยวไปเอาในถุงก่อน ขี้เหรอ ไว้ หนักตัวอย่างเลย
ยังให้ช้างเลยอะ ยังไม่ตื่น
ค่อยๆสิ เคี้ยวก่อน
เขา ดูลิ้นเลย
เอามือไปด้วยแล้วมั้ง เอาลิ้นวัวหนึ่งชิ้น
อร่อยเลย
พอแล้วไหมแล้วตัวอื่นน่ะ
แบ่งตัวอื่นบ้าง
พอเถิด
บรามันครับ โอ้ ใหญ่แท้ใหญ่แท้
เอาไหม
ดูครับ
ตัวนี้ไม่กินด้วยอ่ะ